สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นเราดูก่อนว่ามีดาวอะไรย้าย ดาวที่ย้ายก็จะมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยนะคะวันที่สิบห้า ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมีน วันที่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่ยี่สิบห้านะคะก็ จะมีอยู่สามดวงเนี่ยนะคะที่ย้ายในเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ เราก็มาดูกันว่าเป็นอย่างไร นะคะตัวตนของเจ้าชะตาเองคือดาวอังคารอยู่ในเรือนราพะเนี่ยนะคะ ก็เหมือน เหมือนที่กล่าวมาเนี่ยนะคะว่า เรือนราพะเป็นเรือนแห่งความสำเร็จเป็นเรือนแห่งความ เขาเรียกว่าความโชคดีความสมหวังนะคะเรือนของการเกื้อกูลนะคะเพราะฉะนั้นตนุลักษ์มาอยู่ในเรือนลาภะเจ้าชะตาก็เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จ <coughs> แล้วก็ดีมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลได้ดีด้วยนะคะเพราะอยู่ในเรือนลาภะ นะคะแต่ว่าดาวอังคารนี้เองเนี่ยนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเข้าในเรือนวินาศในวันที่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีไฟมีพลังชีวิตในการกระทำอะไรต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้ดีด้วยและอีกทั้งเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์ก็กุมลัคนาอยู่นะคะ อาทิตย์กุมลัคนาตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบห้าเพราะหลังวันที่สิบห้าไปเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่เหมือนกับ เริ่มลดลงความเด่นความ เหมือนดวงที่จะพุ่งที่จะทำอะไรเจริญรุ่งเรืองรุดหน้าเนี่ยมันก็ลดลงไปบ้างนะคะแต่ไม่ได้ว่าเสียอะไรเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เห็นว่าถ้าใครอยากจะทำอะไร คิดที่จะ ทำอะไร ที่เกิดผลสำเร็จเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีช่วงวันที่หนึ่ง นะคะจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะจะจะค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าเมื่อดาวอังคารตนุลักษ์เข้าไปสู่ภพวินาศดาวอาทิตย์ย้ายออกก็อาจจะเป็นช่วงกลางๆไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นและอีกทั้งเนี่ยนะคะตัวตนของเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะมีมฤตยูมีดาวพุธดาวราหูกุมลักษ์เจ้าชะตาเองอาจจะมีความอึดอัดใจนะคะอันนี้สิ่งที่มองเห็นต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่าคนราศีเมษเนี่ย อา อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจมีความอึดอัดใจ มากพอสมควรอยู่นะคะ แล้วก็หงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้น เจ้าชะตาเอง จะต้องเป็นคนเข้มแข็งหน่อยนะคะเป็นคนที่ อย่ายอมเขาเรียกว่ายังไง อย่ายอมให้อารมณ์ อยู่เหนือเหตุผลนะคะหรืออย่าอารมณ์ขึ้นไวนะคะอันนี้สำคัญมีอะไรเข้ามากระทบหน่อยแล้วก็ อาจจะใช้วาจาเชือดเฉือนคนอื่นได้ง่ายเพราะฉะนั้นอันตรงจุดนี้เนี่ยต้องระวัง แล้วก็ระงับไว้ได้ยิ่งดีนะคะคนลัคนาราศีเมษจะต้องท่องอยู่ในใจว่าให้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆทีนี้ เรามาพูดเรื่อง การงานกันนะคะการงานของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมีความมั่นคงดีอยู่แล้วค่ะ คือ เราเห็นอยู่แล้วว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมีความมั่นคง เป็นเกษตรเนี่ยนะคะมันมั่นคงอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่ามีปัญหาไหมมันต้องมีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็ธรรมชาติก็จะเป็นดาว บาปเคราะห์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นแต่เหมือนกับว่ามันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาให้เราต้องแก้ไขบ้างแต่ถ้าถามว่าความสำเร็จยิ่งใหญ่ไหมถ้าเกิดผลสำเร็จเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษอย่าย่อท้อนะคะทำอะไร ก็ มีความตั้งใจ อย่าท้อถอยแล้วเกิดผลสำเร็จแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์กุมลัคนาก็คือวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย ช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนจะสำเร็จได้ง่ายสำเร็จราบรื่นได้ดีนะคะอันนี้เป็นจุดที่มองเห็น นะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นไปมันอาจจะลดลงไปบ้างนะคะความง่ายของงานของความที่ว่าจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรอาจจะลดลงไปบ้างแต่ก็โดยรวมก็สามารถแก้ไขได้นะคะแล้วก็งานก็ยังมีความเข้มแข็งมีความ เขาเรียกว่ามั่นคงอยู่นะคะในลักษณะของตัวงานนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ การเงินเนี่ยนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระเมื่อไปตกในเรือนวินาศเนี่ยนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบห้าถึงจะย้ายเข้ามากลุ่มลักษณ์เพราะฉะนั้นตลอดเกือบทั้งเดือนนะคะของคนลัคนาราศีเมษอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะมีรายจ่ายเยอะแล้วก็อาจจะติดติดขัดขัดมีการเงินสะดุดบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่ามีรายรับดีไหมก็รายรับยังโอเคอยู่นะคะคุณยังมีรายรับที่จะพอกับรายจ่ายอยู่แต่รายจ่ายของคุณเนี่ยมีเยอะนะคะยังเก็บอะไรไม่ค่อยได้จะต้องมีช่องทางที่ต้องออกไปนะคะใช้จ่ายออกไปแต่ถามว่า มี จะเกิดปัญหาอะไรมากไหมก็ มองดูเนี่ยนะคะโดยรวมเนี่ยไม่ไม่เกิดนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมีเข้มแข็งอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็ ดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยพฤหัสก็เข้มแข็งดีเป็นเกษตรด้วยคุณยังมีคนคอยเกื้อกูลอยู่นะคะ เป็นคนเขาเรียกว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยชี้แนะ คอยอุปถัมภ์ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ ทีนี้ ในเรื่องความรัก ความรักก็เหมือนกันเนี่ยนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยนะคะดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะแล้วก็เป็นดาวแห่งความรักเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนวินาศเป็นจังหวะชีวิตที่ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักอาจจะไม่ค่อย ให้มีเวลาให้กันกันมากเท่าไหร่หรือความรัก อาจจะ เหมือนกับ ไม่ค่อยใส่ใจกันมากหรือเป็นช่วงที่ติดติดขัดขัดด้วยนะคะถ้าถ้าเป็นคนโสดหรือว่าคนคุยกันแค่นั้นเนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าแล้วก็คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่สมหวังได้ด้วยนะคะช่วงจังหวะนั้น แต่หลังวันที่ยี่สิบห้าไปเนี่ยความรักจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาแล้วนะคะ อ่าก็เหมือนตัวตัวเราเนี่ยอยู่กับ คู่กับเรานั่นเองนะคะอยู่กับคู่ครองเราก็ทำให้ความรักเนี่ย มีความผูกพันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ พูดคุยหรือมีโอกาสที่จะได้ เหมือน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็น ส่วนความรักของ คนที่มีคู่มีแฟนก็เหมือนกันหลังวันที่ยี่สิบห้าไปก็อาจจะ เหมือนดีนะคะดีขึ้นเยอะนะคะก็เป็นความรักที่เริ่มราบรื่นนะคะเริ่มไม่ค่อยติดติดขัดขัดอะไรแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะอันนี้ก็คือเป็นดวงชะตาโดยรวมของ ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็ฟังไว้เป็นไอเดียแล้วก็เป็นไกด์ไลน์ที่สำคัญคนราศีเมษต้องดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพระมัดระวังโรคระวังการติดเชื้อด้วยนะคะแล้วก็ ระวังคำพูดคำจาของเรานะคะอันนี้สำคัญระวังการติดต่อการเซ็นสัญญาเอกสาร นะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน นะคะแล้วอุปสรรคปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยมีดาวพุธกับดาวราหูกุมเนี่ยนะคะนอกจากคำพูดคำจาแล้วการเจรจาการติดต่อการสื่อสารแล้วการเดินทางด้วยนะคะอาจจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นมีปัญหามีอุปสรรคได้นะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่าน มีสติในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็หมั่นทำบุญสร้างกุศลให้มากๆไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก็ได้นะคะเป็นการสร้างกุศลอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็ทุกท่านจะมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ